วันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพูดเรื่องพระอุทยเถระผู้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่ สิบสาม การสั่งสมกุศลกรรมในอดีตชาติของพระอุทยเถระมีปรากฏเฉพาะชาติที่บวชเป็นภิกษุสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ได้เคยบำเพ็ญสมณธรรมร่วมกับเหล่าศิษย์ของภาวรีพราหมณ์ดังกล่าวแล้ว ในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะ พระเถระนี้เกิดในตระกูลพราหมณ์กรุงสาวัตถี ต่อมาได้เรียนศิลปะและออกบวชตามภาวรีพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ อุทยะหรืออุทัยมานพ ทูลถามเป็นคนที่สิบสามว่า ข้าพระองค์มีปัญหาที่จะทูลถามจึงมาเฝ้าพระองค์ผู้ทรงมีฌานปราศจากธุลีประทับนั่งอยู่ ทรงทำกิจเสร็จแล้วไม่มีอาสวะ ทรงถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง จบกิจในอริยสัจสี่ ขอพระองค์โปรดตรัสบอกอัญญาวิโมกข์สำหรับทำลายอวิชชาเถิด พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าเราจะบอกธรรมเป็นเครื่องละความพอใจในกามและโทมนัสทั้งสองอย่างเป็นเครื่องบรรเทาความท้อถอย คือถินมิทะ และเป็นเครื่องกั้นความรำคาญ คือกุกกุจจะ บริสุทธิ์ดีเพราะอุเบกขาและสติ มีความตรึกถึงธรรม เป็นไปในเบื้องหน้าว่าเป็นอัญญาวิโมกข์สำหรับทำลายอวิชชา อธิบาย ท่านว่าอุทยมานพนี้ได้ฌานที่สี่คือจตุตถฌาน จึงทรงแสดงธรรมเป็นเครื่องพ้นที่ควรรู้ทั่วถึงโดยประการต่างๆ ด้วยอำนาจฌานคือละกามและทุกข์ทางใจ ละนิวรณ์ห้าด้วยปฐมฌาน มีอุเบกขาและสติบริสุทธิ์ ซึ่งเกิดในฌานที่สี่ จากนั้นตรึกพิจารณาองค์ฌานที่สี่ ด้วยสัมมาสังกัปปะ อันเกิดพร้อมกับอริยมรรค มีนิพพานเป็นอารมณ์ ทรงมีทั้งโลกิยฌาน และโลกุตตรฌาน อัญญาวิโมกข์ ในที่นี้หมายถึงการบรรลุพระอรหันต์ ความที่จิตเป็นกลางด้วยจตุตถฌาน ชื่อว่าอุเบกขา เพราะปรารภถึงอุเบกขานั้น จึงชื่อว่าสติ อุทยมานพทูลถามต่อว่า สัตว์โลกมีอะไรเป็นเครื่องประกอบไว้ อะไรเล่าเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกนั้น เพราะละธรรมอะไรได้เล่า พระองค์จึงตรัสว่านิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า สัตว์โลกมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องประกอบไว้ ความตรึกเป็นเหตุเที่ยวไปของสัตว์โลกนั้น เพราะละตัณหาได้ เราจึงเรียกว่านิพพาน อธิบาย ตรัสตอบว่า สัตว์โลกถูกนันทิสังโยชน์ประกอบไว้ คือผูกไว้ด้วยนันทิ คือตัณหา สร้างความเพลิดเพลิน ความตรึก คือวิตก มีเก้าอย่างคือ หนึ่ง ตรึกถึงกาม สอง ตรึกถึงความขัดเคือง สาม ตรึกถึงความเบียดเบียน สี่ ตรึกถึงญาติ ห้า ตรึกถึงชนบท หก ตรึกถึงเทพเจ้า เจ็ด ตรึกถึงผู้อื่นด้วยความเอ็นดู แปด ตรึกถึงลาภสักการะและความสรรเสริญ เก้า ตรึกถึงด้วยความไม่อยากให้ผู้อื่นดูหมิ่นตน อุทยมานพ ทูลถามอีกว่า ข้าพระองค์มาเฝ้าเพื่อทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า สัตว์โลกมีสติเที่ยวไปอยู่อย่างไร วิญญาณจึงดับสนิท ข้าพระองค์ทั้งหลายขอฟังพระดำรัสของพระองค์ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า สัตว์โลกไม่ยินดีเวทนาทั้งภายในและภายนอก มีสติเที่ยวไปอยู่อย่างนี้ วิญญาณจึงดับสนิท อธิบาย มานพถามว่า สัตว์โลกมีสติสัมปชัญญะอย่างไร ในการเที่ยวไปหรือการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถ ตรัสตอบว่า ต้องพิจารณาเวทนาโดยความเป็นไตรลักษณ์ ย่อมไม่ติดใจไม่ว่าในเวทนาไหนๆ เมื่อนั้นวิญญาณ คือจิตที่เกิดพร้อมกับปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร และอเนญชาภิสังขาร ย่อมตั้งอยู่ไม่ได้ จบพระคาถา มีผู้บรรลุธรรม วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้